สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านคำศัพท์ในบทที่ สอง กันนะคะ Mouth, mouth. Tooth, tooth. Neck, neck. Chin, chin. Lip, lip. Mouth, tooth, neck, chin, lip. ขอขอบคุณสื่อดีๆจาก Primary English Education Resources Center สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต สอง นะคะ ออกเสียงโดย ครูน้ำกนกวรรณ อินทรสูต โรงเรียนบ้านโพธิ์พัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขต หนึ่ง